ข่าวทุกคน ประกาศยุติบทบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพระเอกคนนี้แห่งวงระเบียบวาทศิลป์นะครับปิดฤดูกาลลงไปอย่างสวยงามครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้หมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับซึ่งจัดงานปิดฤดูกาลที่บ้านพักหมอลำระเบียบวาทศิลป์ที่ตำบลสาวิถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับท่ามกลางแฟนคลับ FC ที่เข้าไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีกันอย่างล้นหลามนะครับรวมถึงแฟนคลับทางออนไลน์ที่ไปให้กำลังใจกันเพียบเลยทีเดียวนะครับเหล่าบรรดาพระเอกนางเอกครับทุกคนเรียกได้ว่าได้รับมาลัยล้นคอกันเลยทีเดียวครับสำหรับเมื่อคืนนี้แต่ตอนเช้าทุกคนก็เรียกได้ว่าหลายคนก็ช็อกกันไปตามๆกันนะครับหลังพระเอกคนนี้ครับทุกคนได้ออกมาประกาศขอยุติบทบาทและมีรูปภาพที่นำกระเช้าครับทุกคนไปไหว้ทางด้านพ่อเอ๊ะแล้วก็พ่อเปียระเบียบวาทศิลป์นั่นเองครับนั่นก็คือพระเอกเต้ยอภิสิทธิ์นั่นเองหากทุกคนยังจำได้น้องเต้ยอภิสิทธิ์ครับทุกคนเคยประกวดในรายการหมอลำไอดอลนะครับอยู่ทีมคุณแอนเนาะตอนนั้นก็คือได้ว่าน้องก็มีชื่อเสียงจากการเป็นหมอลำไอดอลด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นพระเอกบนเวทีระเบียบวาทศิลป์ด้วยส่วนหนึ่งนั่นเองครับทุกคนเป็นคนตัวเล็กๆครับทุกคนแต่ว่าพลังเสียงนี่คือจัดเต็มมากๆซึ่งแม่ๆหลายคนที่เป็น FC แฟนคลับของระเบียบวาทศิลป์เนี่ยก็แอบเสียดายอยู่นะที่น้องได้มีการประกาศยุติบทบาทนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนจะมาอ่านให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับเมื่อคืนนี้น้องก็ได้มีการโพสต์ร่ายยาวเลยทีเดียวด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับบอกว่าสิ้นสุดการเดินทางขอบพระคุณบ้านระเบียบวาทศิลป์ที่มอบชีวิตหมอลำให้กับผมขอบคุณพ่อเอ๊ะพ่อเปียผู้บริหารทุกท่านที่รักเมตตาเอ็นดูผมตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาใต้ชายคาระเบียบวาทศิลป์ขอบคุณความรักความอบอุ่นจากพี่น้องศิลปินชาวระเบียบสิ่งที่พ่อบอกคือยังไงผมก็เป็นลูกพ่อและเป็นลูกระเบียบอยู่เสมอนะครับสิ่งที่ผมทำผมได้คุยปรึกษากับครอบครัวและคุยปรึกษากับพ่อนะทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าผมเนี่ยจะขอลงท้ายนี้ผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับทุกคนคนอีสานที่รักคนใต้คนนี้เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ของผมมากๆและผมได้ลองทำมันแล้วผมยังไม่ได้พูดคุยและไม่ได้หารือว่าจะไปอยู่วงไหนขอกลับไปอยู่บ้านก่อนนะครับอย่าลืมคิดถึงผมนะครับเต้ยอภิสิทธิ์นั่นเองนี่คือข้อความกับทุกคนที่น้องได้โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับทุกคนก็ต้องบอกว่าน้องเป็นคนภาคใต้เนาะซึ่งหลายคนก็เพิ่งทราบแล้ววิภากระแสเองก็เพิ่งทราบเหมือนกันครับทุกคนซึ่งน้องก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับผ่าน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าอภิสิทธิ์ด้วงทองกุลนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าหมอลำระเบียบวาทศิลป์ปีนี้ก็ต้องบอกว่ามีศิลปินที่ออกไปเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะทุกคนไม่กี่คนเท่านั้นเองก็จะมีนางเอกแต้วระเบียบวาทศิลป์ใช่ไหมครับทุกคนที่ได้ประกาศนะครับไปทำวงเป็นของตัวเองเนาะแล้วก็มีพระเอกคนนี้แหละเต้ยอภิสิทธิ์ครับได้มีการโพสต์เอาไว้ผ่านแฟนเพจของตัวเองนั่นเองครับท่ามกลางแฟนๆครับทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับและน้องก็ยังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าตอนนี้ยังไม่มี plan เลยว่าจะไปขึ้นวงไหนฝากทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็จะกลับไปที่ บ้านเกิดของตัวเองก่อนนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าน้องเต้ยเนี่ยเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่าน้องเป็นคนภาคใต้เนาะอันนี้เพิ่งทราบจริงๆครับแต่เหมือนกับมีความหลงไหลในศิลปะวัฒนธรรมของภาคอีสานครับทุกคนก็เลยมาเป็นพระเอกวงหมอลำระเบียบวาทศิลป์นั่นเองครับน้องก็แจ้งเกิดครับทุกคนในบทบาทพระเอกเนาะแล้วก็ได้ไปประกวดในรายการหมอลำไอดอลด้วยนั่นเองครับทุกคนสำหรับน้องเต้ยอภิสิทธิ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเรียกได้ว่าออกอย่างถูกต้องนะครับทุกคนเนาะจบฤดูกาลแล้วน้องก็ได้มีการประกาศลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับซึ่งเมื่อคืนนี้หมอลำระเบียบวาทศิลป์ก็จบลงอย่างสวยงามครับทุกคนสำหรับปิดฤดูกาลก็มีคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับคุณนุชวิลาวันแล้วก็มีคุณตรีชัยนรงค์ด้วยครับทุกคนที่มารับเชิญบนเวทีระเบียบวาทศิลป์เมื่อคืนนี้เนาะต้องบอกว่าคนเข้าไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะและน้องก็ได้มีการโพสต์อีกหนึ่งโพสต์ครับทุกคนสำหรับน้องเต้ยนะบอกว่า4 ปีที่ได้ร่วมชายคากับระเบียบวาทศิลป์ขอบคุณโอกาสจากพ่อเอ๊ะพ่อเปียผู้บริหารทุกท่านที่มอบชีวิตหมอลำให้กับผมให้ผมได้ลองทำสิ่งใหม่ๆนะทุกคนขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่านที่รักแล้วก็เมตตาเด็กไกลบ้านคนนี้ขอบคุณมากๆครับเห็นไหมครับทุกคนน้องเป็นคนใต้นะแล้วก็ มา หลงไหลเนาะในความเป็นหมอลำแล้วก็น้องเป็นคนที่น้ำเสียงดีมากๆอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ตัวเล็กแต่เสียงมีพลังมากๆครับทุกคนก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จเนาะในหนทางที่น้องเลือกเดินก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าหมอลำระเบียบวาทศิลป์เนี่ยปีนี้ถือว่าเราไม่ได้เห็นแบบว่าตัวแบบบิ๊กนะครับที่ออกไปก็มีนางเอกเนาะทุกคนที่ออกไปเหมือนกับไปทำวงเป็นของตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็มีน้องเต้ยอภิสิทธิ์ที่ได้มีการประกาศตัวลงนะครับจากระเบียบวาทศิลป์ก็มีประมาณนี้ไหมทุกคนหรือว่าจะมีใครอีกก็เดี๋ยววงในนะเดี๋ยวมีอะไรก็ติดต่อมีข่าวกระแสมาได้ครับทุกคนวงในวงนอกนะครับอย่างที่บอกว่าระเบียบวาทศิลป์ก็เป็นอีกหมอลำหนึ่งวงที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยครับทุกคนแล้วก็เป็นหมอลำที่คงมาตรฐานนะครับความปังไม่ว่าจะเป็นโชว์แสงสีเสียงต่างๆและปีนี้เห็นบอกว่าพ่อเอ๊ะเนี่ยจะไปทุ่มทุนในเรื่องของเครื่องเสียงเพิ่มเติมด้วยครับทุกคนเห็นบอกว่าใช้เป็นของระบบของเอกซาวด้วยใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันในฤดูกาลหน้าว่าจะเป็นยังไงครับก็ถือว่าระเบียบวาทศิลป์ก็ยังเป๊ะปังอยู่ทุกวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เอามาบอกกล่าวแจ้งเตือน FC ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าหัวหน้าวงเนาะแต่ละคณะเขาก็คงจะคุ้นชินแล้วกับศิลปินที่บางคนก็คือออกไปบางคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าขอให้ออกตามทำนองคองธรรมนะครับอย่างน้องเต้ยอภิสิทธิ์นี่เขาก็ออกแบบว่าจบสวยเรียกได้ว่าจบสวยครับทุกคน4 ปีโอ้โหเร็วมากเลยนะเรารู้สึกว่าเราติดตามน้องเต้ยหรือว่าเห็นหน้าน้องเต้ยเนี่ยแป๊บๆเองเนาะทุกคนแต่ว่าพอระยะเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย4 ปีแล้วนะที่เต้ยอภิสิทธิ์มาอยู่กับทางด้านหมอลำระเบียบวาทศิลป์อันนี้มีข่าวกระแสก็เพิ่งทราบแล้วก็เพิ่งทราบว่าน้องเป็นคนใต้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับทุกคนก็มีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยและมีอีกหนึ่งศิลปินครับทุกคนที่จะขึ้นไปบนเวทีระเบียบวาทศิลป์หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกหนึ่งครั้งอยู่นั่นก็คือน้องฟอสกิติชัยครับทุกคนซึ่งได้มีการนำกระเช้าเนี่ยไปมอบนะทุกคนให้กับทางด้านพ่อเอ๊ะพ่อเปียเนาะเมื่อคืนนี้เลย ในวันปิดฤดูกาลหรือว่าอาจจะเป็นการที่แบบไปเยี่ยมเยือนกันหรือเปล่ายังไม่ได้ประกาศขึ้นหรือเปล่านี่ก็ต้องมารอติดตามกันสำหรับน้องฟอสกิติชัยนะทุกคนก็เคยเป็นลูกรักของระเบียบวาทศิลป์มาก่อนนั่นเองนะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็มีภาพน้องเนี่ยนำกระเช้าไปมอบให้กับทางด้านพ่อเอะพ่อเปียนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้โหอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็หมอลำทยอยปิดฤดูกาลแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นคิวของระเบียบวาทศิลป์ซึ่งปิดไปอย่างสวยงามเมื่อคืนนี้ก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็แห่แชร์กันเต็มโซเชียลเลยพระนางแต่ละคนก็คือได้รับมาลัยน้ำใจเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ระเบียบวาทศิลป์ปังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับนิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับโดยการกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสนะครับ